เฮ็ดงานเป็นกระบวนการค่ะสำหรับคนที่เป็นบ่อนทำลายบอสโจยมนินทร์และกะทางน้องฮักแพงวรัญญาพรค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสำหรับ เอฟ ซี น้องฮักแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ แล้วก็ลูกเพจอ่าของทางช่องแล้วก็เพจสาวเนย Esarn kabkhao ค่ะมื้อนี้สาวเนยนะคะ จะบอกว่าเขาเรียกว่าได้รับสารมาก็แล้วกันนะคะสาวเนยกับเป็นคนที่แบบว่าชิมี่อะ เอฟ ซี วงนั้นวงนี้มักทรงนั้นทรงนี้สาวเนยเบิงสาวเนยกับว่าได้เฮ็ดให้ทุกวงนะคะพี่น้องเราไม่สามารถทำให้ได้ทุกวงเราต้องย้ำตรงนี้ก่อน เราทำได้แค่บางวงหรือว่าบางประเด็นที่มันเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัย อย่างเช่นประเด็นนี้ค่ะพี่น้องเขาบอกว่าเป็นการทำงานที่เป็นกระบวนการแล้วก็เป็นการคลายข้อสงสัยว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง คอยส่งข้อมูล ความแบบว่าอ่าคอยเสี้ยมคอยอะไรแบบเนี้ยภายในวงสองนั่นก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองค่ะพี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะต้องบอกก่อนว่าทางผู้จัดการมาเดี่ยวในทางเพจของผู้จัดการเนาะได้มีการมาโพสต์ในบ่กี่มื้อที่ผ่านมาถึงประเด็นที่ว่าเนี่ยมันจะมีช่องหนึ่งในตอตอเนี่ยโจมตีบอสโจ โจมตีฮักแพงแต่เหมือนนางอะทำ พี อาร์ ให้กับอ่าวงเลยนะคะคนดูเยอะมากขึ้น เขาบอกว่าระฆังดี ยิ่งตียิ่งดัง เพราะยิ่งนางด่า คนก็ยิ่งสนใจ แล้วก็พอมีคนสนใจคนก็เข้ามาดู มาดูก็จะรู้ว่าความจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้น ทุกคนมีอดีตโฟกัสที่ปัจจุบันนะครับ นี่คือโพสต์ของทางผู้จัดการมาเดี่ยวค่ะ สาวเนยบ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับโพสต์นี้เพราะว่าอาขามไป เพราะว่าสาวเนยก็เห็นอยู่ว่าในแอปต่อๆนะช่องนั้นนะอ่ะช่องต่อหอย่ออ่ะพี่น้อง เขาเป็นช่องที่อ่ะอย่างที่หลายคนทราบดีนะคะ ไม่ขอเจาะลึกก็แล้วกัน บัดที่นี่ผู้จัดการมาเดี่ยวก็ได้เอามาโพสต์สาวเนยก็บ่ได้สนใจบ่ได้สนใจมองหัน แต่ว่ามื้อนี้ค่ะพี่น้องก่อนหน้านี้มันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งในกลุ่มบ้านฮักของน้องฮักแพงค่ะ ซึ่งมันเป็นประเด็นที่ว่าเฮ้ยมันจริงหรือที่บุคคลท่านนี้นะคะ คือคนที่ไม่ชอบน้องฮักแพงค่ะทุกคนอ่ะบ่มักฮักแพงนะคะ เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนนะคะว่าแชร์ไว้ใส่สาวเนยแชร์ไว้อยู่อ่าเนี่ยบ้านฮักฮักแพงมีคนมาโพสต์บอกว่า ไหนไหนคุณตออ่าเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง บอกว่าบ้านฮักเป็นบ้านฮักหมาว่อไม่ชอบเด็กคนนี้กรุณาเชิญออกจากกลุ่มด้วยค่ะ ไม่ชอบน้องอยู่แล้วจะมาอยู่ในกลุ่มนี้ทำไมคะ เดี๋ยวจะอกแตกตุยเอานะคะ คุณตอ อันนี้คือ เอฟ ซี แฟนคลับฝากถึงคุณตอ บอกว่าไม่ชอบน้องไม่ชอบบ้านฮัก แต่มาแฝงตัวอยู่ในบ้านฮักนั่นเองค่ะ อ่าทุกคนมาต่อกันเลยแบบว่าไม่ชอบน้องแต่มาแฝงตัวเนาะเหมือนที่สาวเนยพูดเมื่อกี้แล้วก็สำหรับบุคคลท่านนี้สาวเนยอึ้งนะคะตรงที่ว่าเคยเป็นอดีตแอดมิน ทุกคนเคยเป็นอดีตแอดมินให้กับวงสาวน้อย เฮ้ยแต่คุณน่ะกลับกลายเป็นว่าไม่ชอบเด็กในวงบางคนนะคะแล้วก็ไปแบบว่าทำลายเป็นบ่อนทำลายแบบเนี้ยค่ะทุกคนมันไม่น่ารักเลยนะคะเพราะว่าสาวเนยก็ติดตามมาแล้วก็ มันเป็นประเด็นมันมันสืบสาวมาเรื่อยๆจนที่ว่ามีคนมาส่งข่าวสารให้สาวเนยอ่ะแต่สาวเนยแบบว่าไปเห็นมาเนาะไปเห็นอ่าเพิ่นแป๊บนึงนะคะพี่น้องคือมันก็มีก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคน มันจะมี ช่องตอตอช่องนั้นนั่นแหละเอาแชทเปิดแชทมานะคะเป็นแชทที่ คุณตอน่ะคุยกับ เอฟ ซี คนใดคนหนึ่งของน้องฮักแพงนะคะคุยประมาณว่า เอฟ ซี คนนั้นน่ะมาขอเอาหลักฐานว่า คุณตอไม่รู้จักกับ account ช่องตอตอช่องนั้นอ่าทุกคนคุณตอบอกว่าคุณตอไม่รู้จักแต่ทำไม ช่อง account ตอตอช่องนี้ถึงมีแชทกับคุณตออ่า get ไหมทุกคนประมาณว่าไม่รู้จักกันทำไมคุยกันได้เออทุกคนมันงงนะเพราะสาวเนยไม่สามารถพูดชื่อเต็มได้เนาะคือประมาณว่า คุณไม่รู้จักกันแต่ทำไมคุณถึงมีแชทคุยกันเพราะว่าช่องต่อต่อช่องนี้เขาให้แคปชั่นบอกว่าเนี่ย อ่า เขาบอกว่า บัก เซียนจุดจุดจุด มุดแชทมาหาอดีตแอดมินตออดีตแอดมินตอส่งมาให้ค่อยเบิงอ่าทุกคนคนก็เลยโยงประเด็นไปว่าเฮ้ยแอดมินตอนี่เหรอเป็นคนที่คอยส่งข้อมูลให้กับช่องต่อต่อช่องนี้นะคะจนเป็นเหตุมาให้คนเขาก็ไปสืบไปสาวตามที่หลายๆคนรู้นั่นแหละแต่สาวเนยไม่รู้ลึกนะว่าเขาไปสาวถึงไหนแต่มีคนบอกว่าเนี่ย เขาคิดว่า แอดมินตอกับช่องต่อต่อช่องนั้นเป็นคนเดียวกันแต่แอดมินตอก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ บอกว่าไม่รู้จักกัน แต่เคยมีประวัติแชทคุยกันอ่าประมาณนี้ค่ะทุกคนเพราะว่า ถามหาหลักฐานเขาบอกว่าไปหามาเอาเองประมาณนี้นะคะทุกคนเออซึ่งก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรประมาณนี้สำหรับแชทแชทนี้เนาะอ่ะทุกคนดูแค่นี้พอ ซึ่งมันก็มีอีกแชทหนึ่งนะคะทุกคนมีอีกแชทหนึ่งที่สาวเนยไปหามานะคะอ่า มันมีอีกแชทหนึ่งพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะก็เป็นแชทอ่าไปถามนี่แหละว่า ใช่ไหมใช่คนเดียวกันไหมเออเขาก็ปฏิเสธนั่นแหละว่าเขาไม่ใช่ซึ่งเราก็ไม่ไปปักปำนะคะว่าเขาใช่ไม่ใช่เพราะว่าในเมื่อเขาบอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะทุกคน เอฟ ซี ก็อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งไป อย่าเพิ่งไปเขียวไปเข็นให้เขาเป็น ซึ่งสรุปได้นะคะที่สาวเนยอ่า ไปเห็นมาแล้วก็ไปฟังมาไปเบิ่งไฟนั้นไฟนี้มากับประมาณว่าผู้จัดการมะเดี่ยวออกมาโพสต์ก่อนว่ามันมีช่องต่อๆช่องหนึ่งคอยแบบว่าโพสต์เสียหายให้กับบอสโจแล้วก็ทางน้องฮักแพงเนาะแล้วก็บอกว่าเป็น พี อาร์ ให้กับวงทำให้วงมีอ่า engagement เพิ่มขึ้น แล้วก็มีทางอ่าทาง เอฟ ซี น้องฮักแพงนะคะมาโพสต์ลงกลุ่มบ้านฮักว่ามันมีอดีตอ่ะอดีตแอดมินเนี่ยโพสต์แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่ชอบน้อง แต่มาแฝงตัวอยู่ในบ้านฮักน้อง ซึ่งเรื่องมันก็สืบสาวไปถึงช่องต่อต่อช่องนั้นว่า อดีตแอดมินคนนี้น่ะเคยมีการสนทนากับทางแอดมินช่องต่อต่อช่องนั้น ซึ่งคนก็บอกว่าหรือหรือว่า อดีตแอดมินคนนี้คุณตอเนี่ย คอยเอาข้อมูลน่ะเออสาวใส่ให้กายกินน่ะ ข้อมูลในวงหรือข้อมูลอะไรต่างๆนานาที่แบบว่าเห็นแวบๆแวบๆในวงแวบๆแวบๆในบ้านฮักเนี่ยไปส่งให้กับ account นี้ เพราะว่า account นี้เหมือนว่าโพสต์แซะแต่ละอย่างเนี่ยเหมือนเหมือนคนในเลยทุกคนแบบว่ารู้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้มาค่ะประมาณว่าฮู้เบิดว่าไผเฮ็ดหยังไผกินหยังไผเว้าหยังจังซี้ค่ะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่าหรือเขาทำงานเป็นกระบวนการ ซึ่งในที่นี้ก็ไม่ได้บอกว่าใครรู้จักกับใครใครกระบวนการกับใคร แล้วก็เราไม่ขอ confirm ว่าใครเป็นแอดมินช่องต่อต่อช่องนั้นของแท้นะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นช่องเหมือนว่าเป็นช่องอวตารเนาะเราก็ไม่ทราบว่าใครเป็นนะคะ ทุกคนมันมันสืบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ตำรวจไซเบอร์เนาะแต่ว่ามันก็โยงกันไปโยงกันมานี่แหละ แล้วก็แต่ว่าประเด็นอีกประเด็นหลัก ๆ เลยก็คือ ทำไมเขาบอกว่าเนี่ยทำไมคุณเป็นถึงอดีตแอดมินทำไมคุณไม่ชอบน้อง และทำไมคุณต้องคอยว่าน้อง เพราะว่าในช่องตอตอของบุคคลท่านเนี้ยอ่ะคุณคุณตอเนี่ย คุณอดีตแอดมินสาวน้อยเนี่ย ก็มีการโพสต์แซะน้องนะคะ ในเรื่องเพลงในเรื่องบ้านฮักหมาว้อเขาบอกแบบนี้อ่ะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นมานะคะ แล้วก็ คนที่คอยทักมาบอกสาวเนยอุ้ยหลายหลายแชทมากอ่านไม่หมดนะคะ แต่ไม่ไม่ได้เอาแชทมาเปิดให้ใครฟังนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเป็น สิทธิส่วนบุคคลนะคะ เราเราไม่ขอเปิดแชทให้ใครดูนะคะ แต่เราก็เอามาพูดประมาณนี้นี่แหละว่าสรุปแล้วน่ะเขาทำงานเป็นกระบวนการจริงไหมหรือแค่ เอฟ ซี ในบ้านฮักเนี่ยคิดไปเองประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไงนะคะ สุดท้ายเนี่ยคือจุดประสงค์ในคลิปนี้เลยคือส่งกำลังใจก็พอนะคะกำลังใจฮักแพงกำลังใจบอสโจ แล้วก็เหมือนอย่างผู้จัดการมาเดี่ยวบอกนั่นแหละนะคะ มันเหมือนการเป็น พี อาร์ นะคะ เป็นการเป็น พี อาร์ ให้คนเข้ามาติดตามเข้ามาดูอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเรื่องของอดีตก็คืออดีตเนาะซาวเนยก็บอกหลายคลิปแล้ว ปัจจุบันเราโฟกัส หน้าที่การงานแล้วก็ สิ่งที่เราต้องทำก็พอนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ